ครับก็สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงเรื่องของการตัดต่อคลิปครับหลังจากที่บันทึกเสียงสดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิมา mix ใส่ sound ใส่ดนตรีเสร็จแล้วครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ดสปอตชุดการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับของเทศบาลตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นกันครับซึ่งผมได้บันทึกเสียงสดออกมาแล้วนะครับแล้วก็เฮ็ด sound มาเรียบร้อยเอามาวางคอนเทนต์ของผมก็คือสิมีเสียงหมาเสียงแมวออกมาก่อนเพื่อที่สิให้คนหยุดฟังเอ๊ะมันเหมือนอีหยังสปอตอีหยัง นะครับเสียงหมาเอาเสียงหมาขึ้นมาก่อนพอเปิดออกไปปุ๊บคนก็สิหยุดฟังปั๊บเอ้าเสียงหมามาแต่ไสพัสสิวะ จากนั้นก็เสียงแมวใส่ครับเพราะว่าสปอตชุดนี้เป็นสปอตรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าครับ ซึ่งทางเจ้าของงานหรือว่าผู้ที่เพิ่นออเดอร์มาเพิ่นก็บอกว่าให้มีหมามีแมวออกมาในเด้อเพื่อเป็นจุดสนใจในการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าผมก็เลยไปเอาเสียงหมาเสียงแมวเข้ามาใส่เอามาฟังร่วมๆกันครับบัดนี้ พอใส่เสียงหมาเสียงแมวใส่เรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาเสียงผมลงมาใส่ครับบัดนี้เนาะเออเสียงผมเปิดโตขึ้นมาทันทีเอาเสียงที่อัดไว้ครับ
ห้วยพากันปล่อยให้มันฮ้องมันเห่าหยังกระดอแท้มามาพี่น้องชาวตำบลโคกสูงเฮาพากันเอาหมาเอาแมวมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากันแล้ว
เห็นไหมครับเอาเสียงมาใส่เพื่อที่เป็นละครเป็นบทนำนะครับเพื่อให้ความสนใจนะครับสปอตชุดนี้จากนั้นก็สิเป็นเนื้อหาครับอ่าเป็นเนื้อหาของสปอตว่าเพิ่นมีความประสงค์หยังสิรณรงค์อีหยังสั่นล่ะครับเมื่อได้แล้วเฮาก็มารีฟังเมืองครับ อ่ามาฟังกันจนจบนะครับ
ห้วยพากันปล่อยให้มันฮ้องมันเห่าหยังกระดอแท้มามาพี่น้องชาวตำบลโคกสูงเฮาพากันเอาหมาเอาแมวมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากันแล้ว เทศบาลตำบลโคกสูงนำโดยพันตำรวจเอกสมเพชรนารีนายกเทศมนตรีตำบลโคกสูงพร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคกสูงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องร่วมโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในมือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ขอเชิญร่วมรับฟังการบรรยายให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าเบิ่งการสาธิตการทำหมันสุนัขและเบิ่งการสาธิตการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างถูกวิธีพร้อมกับร่วมกิจกรรมบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สัตว์เลี้ยงของพี่น้องฟรีฟรีฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ณอาคารบาทกุญชรสำนักงานเทศบาลตำบลโคกสูงหลังเก่าสี่แยกไฟแดงโคกสูง อย่าลืมพาน้องหมาน้องแมวที่มีอายุตั้งแต่สองเดือนขึ้นไป ที่ยังบ่เคยรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า มารับวัคซีนนำเด้อและในมื้อวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลโคกสูงสิออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในชุมชนทั้ง สิบสาม ชุมชน ฟรี ด้วยความรักความห่วงใยและปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลโคกสูง เด้อพี่น้อง